สวัสดีค่ะ Extern เพนีคล่องการยิง รหัส หกศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองสาม Rotation ที่ หก รหัส เอ สี่ นะคะ ขออนุญาตนำเสนอ Pragmatic Approach in G I and General Surgery นะคะ Scenario ที่ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ Scenario ที่ หนึ่ง ค่ะ เป็นผู้ป่วยหญิงค่ะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ มาด้วยปวดท้องแล้วก็คลื่นไส้ ห้า วันก่อนมาโรงพยาบาลค่ะ นอกจากนั้นยังมี complain เรื่อง loss of appetite ค่ะ คนไข้ไม่มี previous health problems ค่ะ แล้วก็ตรวจร่างกายนะคะ คนไข้มี fever ค่ะ ได้ สามสิบเจ็ดจุดแปด องศา แล้วก็ abdominal exam อะค่ะ มี right lower quadrant pain ค่ะ มี guarding แล้วก็ rebound tenderness ค่ะ แล้วก็มี increased pain with coughing ที่ McBurney's point ค่ะ Bowel sound ของเขาอะค่ะ normal active ค่ะ ส่วน ซี บี ซี แล้วก็ urine analysis ค่ะ ปกติดีค่ะ เอ่อ film chest ก็ปกติดีค่ะ abdominal radiographs ก็ปกติดีค่ะ อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะว่าเหตุผลเดียวที่จะไม่ทำ digital rectal exam อะค่ะ ก็คือไม่มีนิ้วชี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าจากวิจัยนี้นะคะ ซึ่งทำในคนไข้ acute appendicitis ค่ะ แล้วก็คนไข้ gastroduodenal pancreatobiliary pathology นะคะ ก็พบว่าการทำ digital rectal exam อะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยน clinical diagnosis หรือว่า initial management ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ detect หรือเกี่ยวข้องกับ pathology นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ คนไข้ส่วนมากอยากทราบว่าทำไมถึงจะต้องทำ digital rectal exam ค่ะ และส่วนมากก็รู้สึกว่าค่อนข้าง uncomfortable ที่โดนทำ digital rectal exam นะคะ นอกจากนั้นคนไข้ส่วนมากค่ะ ก็ prefer ที่จะทำ digital rectal exam ในเวลาอื่นมากกว่าที่จะทำในช่วงเวลาที่ อี อาร์ นะคะ เข้าสู่คำถามข้อที่ หนึ่ง นะคะ ก็ให้หา evidence แล้วก็ discussion เพื่อที่จะ support หรือว่า disapprove ในสิ่งที่เรากล่าวไปค่ะ ก็ได้พบ paper นะคะ ซึ่งเป็น systematic review แล้วก็ meta analysis ของ role ของ digital rectal examination สำหรับ diagnosis of acute appendicitis นะคะ ก็ดังนี้นะคะ ซึ่ง conclusion ของเขาอะค่ะ ก็คือ acute appendicitis อะค่ะเอ่อ cannot be ruled in หรือ ruled out โดยการทำ digital rectal exam ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ก็ควรจะ reconsider การเรียนการสอนให้คิดใหม่ทำใหม่ว่าไม่ต้องมีการเรียนการสอนเรื่องเอ่อการทำ digital rectal examination ในคนไข้ที่เราสงสัยเอ่อ acute appendicitis ทั้งหมดนะคะ ส่วน paper ที่ สอง นะคะ Accuracy of per rectal examination สำหรับ diagnosis และ predicting type of appendix ในคนไข้ acute appendicitis นะคะ มี conclusion ว่าการที่จะทำ per rectal examination นะคะ accuracy สำหรับ clinical diagnostic tools นะคะ ค่อนข้างมี low sensitivity และ specificity ค่ะ แล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้สำหรับ routine แล้วก็เป็น predictor of type แล้วก็ diagnosis ของ acute appendicitis ค่ะ คำถามที่ สอง นะคะ การทำ per rectal examination จะมีประโยชน์ในกรณีไหนบ้างค่ะ ก็จะมี indications แล้วก็ contraindications มากมายเลยนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ indications ก็คือคนไข้มาด้วย per rectal bleeding นะคะ ซักประวัติได้ bowel habit changes ค่ะ แล้วก็เพื่อ bimanual examination ในบริเวณ lower abdominal areas นะคะนอกจากนั้นก็คือสำหรับ evaluate prostate ค่ะ แล้วก็ซักประวัติได้คนไข้มี urinary and fecal incontinence ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ร่วมกับการทำ pervaginal exam ค่ะ ส่วน contraindications นะคะ ก็มี imperforate anus ค่ะ anal stricture ค่ะ คนไข้ปฏิเสธนะคะ ในคนไข้ immunocompromised นะคะ คนไข้ที่มี anal pain ค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็คนไข้ที่มี prolapse from both internal hemorrhoids ค่ะ อันสุดท้ายก็คือคนไข้ที่ไม่มี anus หลังจากได้ทำ surgical excision แล้วค่ะ วิธีการตรวจ per rectal examination ก็จะมีดังนี้นะคะโดยที่ reference นะคะ ก็นำมาจาก How to do and interpret a rectal examination in gastroenterology ค่ะ โดยคุณนิโคลัสค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเราจะบอกคนไข้ก่อนว่าเราจะขออนุญาตทำ per rectal examination นะคะ ค่ะ ก็จะบอกว่าขออนุญาตตรวจบริเวณรูทวารค่ะ หรือว่าขออนุญาตตรวจก้นคนไข้นะคะ แล้วก็บอกว่าเหตุผลที่เราต้องตรวจคืออะไร ก็อันข้อสองนะคะ ก็ให้คนไข้นอนลงค่ะในท่าที่ตะแคงไปด้านซ้าย หรือจริงๆก็ตะแคงไปด้านขวาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของเตียงกับบริเวณสถานที่ที่จัดตั้งอยู่ค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ คือ inspection ค่ะ ดูก่อนค่ะ ดูว่ามี external hemorrhoids หรือว่า skin tags หรือว่า rectal prolapse ก่อนหรือเปล่า เห็น fissure ชัดเจนหรือเปล่า anal warts หรือว่า pruritus ani ก่อนหรือเปล่าค่ะ ก็ดูรวมๆก่อน หรือว่าดูพวก bleeding ที่เห็นได้ชัด ข้อที่ สี่ ค่ะ ก็ เอ่อให้คนไข้เบ่งนะคะ เราจะดูว่ามีอะไรออกมาจากบริเวณ anus หรือเปล่า อย่างเช่น stool ที่ไหลออกมานะคะ หรือว่า patulous anus เป็นต้นค่ะ หรือเป็น prolapse internal hemorrhoids ที่ออกมานะคะ หรือ rectal prolapse ก็จะเห็นเป็น mass ที่ค่อนข้างแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะมี folds ซึ่งมันก็คือ mucosal folds หรือว่า concentric folds นะคะ อันที่ ห้า นะคะ เราก็จะ test anal wink ของคนไข้ค่ะ ถ้าเกิด absent นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง spinal cord lesion ค่ะ ข้อที่ หก นะคะ เราก็จะ start palpation ค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องใช้ lubricant นะคะ เพื่อให้การตรวจไม่เจ็บนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการที่เราจะให้นิ้วของเราเข้าไปใน anal area ของคนไข้ค่ะ ซึ่งคนไข้ถ้าเกิดเขาเจ็บมาก หรือว่าเขาเรียกว่า excruciating pain นะคะ เราก็จะต้องหยุด พี อาร์ ทันทีค่ะ อย่างเช่นในกรณีคนไข้เป็น anal fissure เป็นต้น หรือคนไข้มี pain ในเอ่อ case thrombosed external hemorrhoids ค่ะ หรือว่า abscess หรือ proctitis หรือพวก ulcerations ต่างๆ เราก็จะต้องทำอย่างนุ่มนวลนะคะ หรือในกรณีที่เจ็บมากเราก็จะต้องหยุดเป็นต้นค่ะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ เราก็จะดูว่า sphincter tone ของคนไข้เป็นยังไง โดยที่โทนก็จะแบ่งเป็นช่วงที่เอ่อ resting อยู่ค่ะ แล้วก็ช่วงที่เอ่อให้คนไข้ขมิบเองค่ะ ส่วน resting tone นะคะ ก็จะดูเรื่อง internal anal sphincter muscle ค่ะ ว่าโทนดีหรือเปล่าค่ะ ถ้า low tone นะคะ ก็จะมี tear ส่วน high tone ก็จะเป็น difficult evacuation ค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ เราก็จะ palpate rectal wall ค่ะ จากด้าน anterior ซึ่งก็จะมี prostate gland กับ cervix นะคะเอ่อเราก็จะดูว่า prostate gland เป็นยังไง โตไหม consistency เป็นยังไง palpate เจ็บไหม มี mass อะไรไหมนะคะ หรือว่า enlarge ไหมนะคะ แล้วเราก็จะ rotate clockwise ค่ะ ก็คือตามเข็มนาฬิกา หลักก็คือเราพยายามที่จะ palpate ให้ครบวงอะค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ miss ว่าตรงบริเวณไหนเราไม่ได้ palpate หรือเปล่าค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ advance เข้าไปใน rectum ค่ะ แล้วก็ลองรูดดูหรือ withdraw ในระหว่าง along the wall ของ rectum นะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ pelvic floor ค่ะ ก็จะเป็นการ test pelvic floor dysfunction หรือว่า fecal incontinence ในในคนไข้ที่มีประวัติกลั้นอุจจาระหรือว่าปัสสาวะไม่ได้นะคะ สุดท้ายนะคะเป็นการเสร็จสิ้นค่ะ หรือ finishing up ค่ะ แล้วก็จะ remove finger ของเรานะคะ ค่อยๆ remove ออกมาอย่างนุ่มนวลนะคะ แล้วก็จะดูว่าบริเวณนิ้วของเรามี เอ่อ อุจจาระสีอะไร มีเลือดหรือไม่ค่ะ มี pus หรือไม่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ดูว่าตอนถอนนิ่วออกมาค่ะ anal canal ของเขามี gaping เป็นยังไงค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ โควิด สิบเก้า pandemic ค่ะ และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมีผลต่อการทำ rectal examination อย่างไรนะคะ โดยจาก paper นี้ค่ะ Insights into the Management of Anorectal Disease ใน Coronavirus twenty nineteen Disease Era นะคะ ก็มี summaries ว่าการที่ Corona Coronavirus เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ impact healthcare ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการติดขัดของ management ในพวกทั้ง acute แล้วก็ chronic disease ค่ะ ถึงแม้ว่า โควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะ present มาด้วย symptoms ทาง respiratory symptoms แต่ว่าคนไข้ส่วนเอ่อส่วนที่ไม่ที่ไม่น้อยเลยนะคะ ที่ present with pre-existing anorectal disease หรือว่าคนไข้ที่ develop new lower G I symptoms นะคะ ก็เอ่อจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ คนไข้ที่มีเรื่องเอ่อ G I manifestations นะคะ ก็มีการ delay diagnosis ไปค่ะ แล้วก็ทำให้เกิด severe disease ในในในสุดท้ายนะคะ แล้วก็ literature เนี้ยค่ะ ก็จะพูดถึง management ของ anorectal disease ในช่วง pandemic ที่ค่อนข้างจะจำกัดเลยอะค่ะ ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ telemedicine นะคะ ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญเลยนะคะ ที่ให้ความรู้การศึกษาคนไข้เกี่ยวกับ risk factor เอ่อแล้วก็ให้ information เกี่ยวกับ warning sign ที่ควรจะเฝ้าระวังนะคะ ซึ่งในช่วงนั้นก็มีการพัฒนา พี พี อี ขึ้นมาค่ะ แล้วก็วิธีการที่จะสามารถ remove surgical smoke ในช่วงที่ทำเอ่อหัตถการ laparoscopic procedures อะค่ะ แล้วก็พวก non-invasive management ของพวกเอ่อ emergency conditions ค่ะ ก็จะสามารถช่วยเอ่อยับยั้งเอ่อการ spread ของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ เป็นอย่างน้อยเอ่อค่ะ ซึ่งโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เกิดอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านมาที่ได้กล่าวถึงไปอะค่ะ ทำให้เราจะต้องมา reevaluate anorectal cancer screening กับ treatment recommendation สำหรับคนไข้ใน large multicenter studies หรือไม่ค่ะ ซึ่งมันก็จะสามารถ benefit คนไข้แล้วก็ clinicians to optimize care ได้ดีขึ้น Article นี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงบทบาทของ rectal examination ของ prostate cancer diagnostic pathway ในช่วง โควิด สิบเก้า และก็หลัง โควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งปกติแล้วค่ะ digital rectal examination นะคะ ก็จะทำเป็น routine ในในส่วนของ urology clinical assessment ในคนไข้ที่สงสัย prostate cancer นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้มีอุปสรรคในการเจอคนไข้ค่ะ แล้วก็เราก็จะต้องระวังมากขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็เลยทำให้ เกิดการ virtual consultations เกิดขึ้น แล้วก็มีทั้ง telemed แล้วก็เป็น video call ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ clinicians อะค่ะ ก็ rely on P S A กับ M R I มากขึ้นค่ะ โดยที่ไม่ได้ทำ digital rectal examination เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งคำถามว่าถ้าเราไม่ได้เจอคนไข้แบบ face to face อะค่ะ จะเพิ่ม risk ของการที่เราจะ miss detection ของ disease progression หรือไม่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำ digital rectal examination ค่ะ ก็ก็มีข้อสรุปว่าก็ไม่นะคะ ก็การที่เราไม่ได้ทำ digital rectal examination ในช่วง โควิด สิบเก้า pandemic อะค่ะ ก็ไม่ได้ทำให้ increase risk of missing disease progression ขออนุญาตจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ